สำหรับโปรโมชั่นตีเทิร์นของเรานะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยากเปลี่ยนคันเก่าเป็นคันใหม่เนี่ยทางคู่อ่ะ สูงเกินทางคูโบต้าเนี่ย ของเราเนี่ยนะคะ รับตีเทิร์นสินค้าจากคูโบต้าหรือรุ่นอื่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถขุดรถแทรกเตอร์ รถดำนา เรารับตีเทิร์นหมดแล้วเรากล้าพูดเลยว่าเราให้ราคาสูง ไปไหนแล้วนะ ลูกค้าสามารถเลือกนำเงินตีเทิร์นที่ได้รับมาเนี่ย เอาไปลงทุนได้ เอากลับไปลงทุนได้เลย หรือจะเอามาเป็นเงินดาวน์ก็ได้ หรือจะเอาไปปิดยอดกับทางลิสซิ่งก็ได้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ปิดยอดได้เลยนะคะ หรือนำ เงินมาให้เราฝากจ่ายค่างวดให้ เพียงแค่แจ้งความประสงค์มาเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือเราทำให้ทุกอย่างเลย รวมไปถึงเนี่ยแค่ติดต่อเราเข้ามาหาเราเท่านั้น ถ้าอยากตีเทิร์นเดี๋ยวเราส่งพี่ๆทีมงานของเราเนี่ยไปหาถึงที่เลย ประเมินราคาให้ถึงบ้าน คุณพี่จ๋าคือไม่ต้องมา คือขอแค่แจ้งความประสงค์มาเดี๋ยวเราไปหาเองนะคะ รับโปรโมชั่นส่วนลดของแถมพร้อมเงินช่วยเหลือเงินดาวน์กันแบบจุใจ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์